สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัชยา แง่มสุราช ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านบางปิ้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร
ได้รับรางวัลระดับประเทศ รางวัลชมเชยอันดับสอง ระดับช่วงชั้นที่สอง ในการประกวดบรรยายธรรม ระดับคณะสงฆ์ภาค สิบสี่ งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโดยกรมศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม วัดชัยชนะสงคราม มีความสนใจ นำมาสู่การศึกษาค้นคว้า และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ จนได้รับรางวัลระดับจังหวัด รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับช่วงชั้นที่สอง ในการประกวดบรรยายธรรมระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นการฝึกทักษะการพูด ฝึกมารยาทไทยในศาสนพิธี อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมอีกด้วย มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน แสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เห็นความสำคัญของการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิต อีกทั้งยังมีความสามารถในการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง ซึ่งภาษาไทยเป็นวัฒนธรรมอันภาคภูมิใจของคนไทย พัฒนาตนเอง มีวินัยในการวางแผนชีวิต รับผิดชอบภาระงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ จนประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ ในการแข่งขันกิจกรรมประกวดเล่านิทานคุณธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นผู้ที่มีกิริยามารยาทเรียบร้อย มีความประพฤติดี อยู่ในโอวาทของผู้ปกครองและครูอาจารย์ อีกทั้งยังเป็นแกนนำในโครงการมารยาทดีตามวิถีพุทธ และเข้าร่วมการประกวดมารยาทไทย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ในรายการแข่งขันการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ระดับสหวิทยาเขตสาครบุรี สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคคลอื่นได้ อีกทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีงามของไทยแก่เด็กและเยาวชนอีกด้วย ส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนหันมาสนใจมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และวัฒนธรรมพื้นถิ่น ด้านศาสนา ด้านศิลปะ ด้านดนตรี ด้านการแสดง และมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย แสดงออกถึงความมีคุณงามความดีและสร้างสรรค์ เป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ท้องถิ่น และหน่วยงานทางการศึกษาอื่น ควรค่าแก่การเผยแพร่ในวงกว้างได้ จึงได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อรับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับกลุ่มจังหวัดที่หนึ่ง ระดับประถมศึกษา สถานศึกษาขนาดกลาง อีกทั้งยังได้รับคัดเลือกให้เป็นเด็กและเยาวชนดีมีคุณธรรม เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศึกษาค้นคว้า และเลือกใช้เทคโนโลยี นำมาใช้ประโยชน์ในการนำเสนอผลงาน ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่า เป็นการเผยแพร่ภูมิปัญญาด้านวัฒนธรรม เช่น การสร้างสื่อในการดูแลตนเองให้ปลอดภัย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อสร้างเสริมสุขอนามัยที่ดีแก่เยาวชน หรือสร้างสื่อคุณธรรม ในการบรรยายธรรม ภายใต้หัวข้อ พอเพียง ก่อสุขทุกสถาน
หนูจะเป็นแบบอย่างที่ดี ช่วยส่งเสริมและสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กและเยาวชนหันมาสนใจในมรดกภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าทางวัฒนธรรม ด้วยการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย อันทรงคุณค่าทางด้านศาสนา ด้านศิลปะ ด้านดนตรี ด้านการแสดง และภาคภูมิใจในความเป็นไทยสืบไป ขอบคุณค่ะ